แล้วเขาชอบทิ้งก้นบุหรี่นะที่เขาบอกจุดธูปจุดเทียนตัวนะ ไม่ใช่หรอกค่ะ ส่วนมากเขาเดินลงไปแล้วทิ้งก้นบุหรี่ บางทีข้างบนนะจุดธูปเราบอกไม่ให้จุดธูปจุดเทียนเขาด่าเราอีกนะ แล้วก็ไหม้ 2-3 ยกแล้วอ่ะ เนี่ยคนเดินลงไปแล้วสูบบุหรี่ทิ้งก้นบุหรี่อย่างเงี้ย
ได้ละทีเนี้ยได้แล้ว ได้บ้างเลยทีเนี้ย อายุเยอะ ร้อน
โอ้หยอดลงไปก็หาย
น้ำ ไม่หอยเราปล่อย ลมขัดเลย
ระหว่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับได้ฉีดน้ำนะครับเพื่อ เป็นแนวกันไม่ให้ไฟลามขึ้นมาด้านบน นี้บรรยากาศบนดอยคำนะครับเริ่มการโกลาหลเหมือนกันนะครับ